โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ประพฤติธรรมทุกท่านค่ะ สรุปธรรมบรรยาย ช่วงปัญญารับอรุณจากหลักสูตร Mindfulness Habit ในเช้าวันนี้ บรรยายธรรมโดยท่านววชิระเมธี คือท่านให้เรามองเห็นและโครงสร้างของหลักสูตร และการความสำคัญของการฝึกพัฒนาเจริญสติ เรื่องของการฝึกฝนจิตใจค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนะคะ ไปตามหัวข้อก่อนนะคะ หนึ่ง จิตคืออะไร สอง จิตอยู่ที่ไหน สาม จิตมีลักษณะอย่างไร สี่ จิตมีกี่ประเภท ห้า ทำไมต้องฝึกจิต หก ความสำคัญของจิต และ เจ็ด พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้อย่างไรเกี่ยวกับการฝึกจิตค่ะ หนึ่ง จิตคืออะไร ทั้งหมดนี้เป็นคำของพระพุทธองค์นะคะ จิตคือธรรมชาติที่คิด จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ จิตคือธรรมชาติที่เกิดสืบต่อเนื่องกัน เกิดดับเกิดดับ เป็นชวนวิถี จิตสร้างความวิจิตร และจิตคือพระผู้สร้าง เพราะเราจะสร้างในภาวะของจิตก่อนที่จะลงมือกระทำ สอง แล้วจิตอยู่ไหนล่ะ จิตนั้นอยู่ในขันธ์ห้า ชีวิตของเราทุกคนก็คือองค์ประกอบห้าประการที่มาประชุมรวมกัน ไม่มีสิ่งที่มีชีวิต ถ้าหากไม่มีขันธ์ห้า ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน สิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าคน คือขันธ์ห้ามาประชุมรวมกัน ขันธ์ห้ามีองค์ประกอบห้าประการ คือ หนึ่ง รูป สอง เวทนา สาม สัญญา สี่ สังขาร และห้า วิญญาณ จิตอยู่ที่ไหน จิตอยู่ในวิญญาณขันธ์ คือภาวะที่กระทบแล้วเกิดความรู้ เกิดความรู้สึก กระทบแล้วรู้ วิญญาณขันธ์ จิตอยู่ตรงนี้ สาม จิตมีลักษณะอย่างไร ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างไร อธิบายจากคำของพระพุทธองค์ว่า ทูวัง ทูรังคมัง เที่ยวไปไร้พรมแดน เอกรัง จิตเกิดดับทีละดวง อสรีรัง ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน คหาสรัง อยู่ในร่างกายนี้ คูหาสรัง เที่ยวไปไร้พรมแดน เกิดดับทีละดวง ไม่มีรูปร่างเป็นตัวตน อยู่ในร่างกายนี้ จิตนั้นมีลักษณะเกิดดับรวดเร็วว่องไวสอดสายซุกซนฟุ้งซ่านไม่อยู่นิ่ง เรียกว่ากะปิจิตตะ จิตที่ว่องไวเหมือนจิตลิง หรือมังคีมาย จิตลิงนั่นเอง พระพุทธองค์เปรียบว่าเป็นวิถีของจิต อยู่ข้อนี้อยู่ในอสุตวาสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่สิบหกค่ะ ข้อที่สี่ จิตมีทั้งหมด สองประเภท หนึ่ง วิถีจิต สอง ภวังคจิต วิถีจิตคือปกติจิต ภวังคจิตคือจิตใต้สำนึก ที่มีอะไรก็สั่งสมเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ เป็นร่องของความเคยชิน มีการเปรียบเทียบสองอย่างค่ะ หนึ่ง วิถีจิตหรือปกติจิตเหมือนไฟฟ้าที่มันปรากฏออกมาให้เห็นแสงสว่าง แต่แสงสว่างนั้นต้องมีแหล่งที่มาของแหล่งกำเนิดแสง ตัวจิตใต้สำนึก subconscious mind เนี่ย เปรียบภวังคจิตเหมือนกับตัวแบตเตอรี่มอเตอร์ที่ส่งไฟไป ส่งกระแสไป ดังนั้นทุกอย่างที่ถูกฝังไว้ ฝังไว้ ฝังไว้ ก็จะไปแสดงออกมาเป็นไฟฟ้านั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างว่าจิตใต้สำนึก พลังกรรม อารยวิญญาณ หรือ store consciousness คือเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ แล้วมันไปแสดงออกผลเป็นไฟฟ้า สั่งสมมายาวนาน พ่อแม่ครูอาจารย์ของพระอาจารย์ท่านติชณทันเปรียบว่า วิถีจิตเปรียบเหมือนห้องรับแขกที่จัดไว้สวยงาม ให้ผู้อื่นได้มานั่งไม่ชมความสวยงามจัดแล้ววิถีจิต แต่ภวังคจิตนั้นเปรียบเหมือนห้องเก็บของ เทวาและซาตานของที่งามหรือไม่งามรกรุงรังเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของสั่งสมไว้เป็นยาวนานค่ะ ต่อไปประเด็นที่ห้าที่พระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเกี่ยวกับจิตวันนี้ ทำไมต้องฝึกจิต เพราะ จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตที่ไม่ได้ฝึกนำทุกข์มาให้ จิตเตนะนียติโลโก โลกหมุนไปตามความคิด จิตที่ตั้งไว้ผิด หรือจิตที่ไม่ได้ฝึก จะก่อให้ความเสียหายยิ่งกว่าโจรร้ายกระทำต่อเรา แต่จิตที่ฝึกดี ฝึกแล้ว หรือจิตที่ตั้งไว้ถูก จะสร้างความงดงามให้ของขวัญล้ำค่า ยิ่งกว่ามารดาบิดา ญาติผู้ใหญ่มิตรสหายจะนำมามอบให้กับเราได้ สิ่งนี้เราต้องทำเอง ของขวัญที่สำคัญคือการฝึกจิต เพราะโลกหมุนไปตามความคิด ประเด็นที่หก จิต ความสำคัญของจิต เพราะว่าพระพุทธองค์ตรัสว่า จิตใจเป็นผู้สร้าง เป็นพระผู้สร้าง ไม่มีพระผู้สร้างที่เป็นรูปธรรม เป็นนามธรรมคือเรื่องของจิต จิตของเราพลังงานของเรา อาจจะเปรียบเทียบให้เห็นเป็นภาพให้เป็นรูปธรรม ดังนู้นดังนี้ แต่แท้สำคัญมันอยู่ที่เรื่องของจิตใจ ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ใจ โลกนี้จะเป็นไปตามใจของมวลมนุษยชาติ เพราะเราอยู่ในสังคมใช่ไหมคะ แต่ละคนถ้าจิตดีมาอยู่รวมกัน สังคมนั้นมวลมนุษยชาติโลกก็จะเต็มไปด้วยสันติภาพ ถ้าหากว่าคนจิตไม่ดีมาอยู่รวมกัน ก็เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แข่งแยกแข่งขันและรังแกกัน ถ้ามีคนดีบ้าง คนที่จิตดีบ้าง คนจิตที่ฝึกบ้าง จิตไม่ฝึกบ้างมาอยู่รวมกัน ก็จะ มีความขัดแย้งบ้าง แต่ก็ต้องฝึกฝนไปเพื่อให้พัฒนาเหนือขึ้น แล้วคนที่ไม่ได้ฝึกก็ฝึกขึ้นไปเพื่อพัฒนาเหนือขึ้น ดังนั้นเรียกได้ว่าหน้าที่ของเราคือการต้องฝึกฝนและพัฒนาจิตเพื่อตัวเองและส่วนรวมค่ะ ทันโตเสโถมนุสเสสุ ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วนับเป็นยอดคนในหมู่มนุษย์ ความเข้าใจผิดว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ประเสริฐ ไม่ใช่นะคะ มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วจึงเรียกว่าเป็นยอดคนในหมู่มนุษย์ค่ะ แต่มนุษย์นั้นเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ในทุกๆเหนือภพภูมิ ภพมนุษย์เนี่ย ภูมิมนุษย์เนี่ย เป็นภูมิที่ฝึกตนได้ เป็นผู้ที่ประเสริฐได้ค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ สุดท้ายสำคัญยิ่ง พระพุทธองค์ได้ตรัสกล่าวว่า ทุกท่านทุกคน ควรต้องฝึกจิต สอดคล้องกับคำอธิบายเบื้องต้นว่า จิตที่ยังไม่ได้ฝึกนั้นซุกซนสอดสายดังจิตลิงวุ่นวายและวกวนก่อให้เกิดทุกข์ หากเราฝึกจิตดังหนึ่งควานช้างฝึกช้างที่ตกมันด้วยการสับขอฉันใด ท่านก็สามารถฝึกจิตใจของท่านเราให้สงบลงจากช้างตกมันพลุ่งพล่าน แล้วก็ไม่มีความสุข สามารถทำร้ายผู้อื่นได้ จิตที่ฝึกดีแล้วจะทำให้สงบลงได้ ฉันนั้นและสร้างกระแสพลังงานทางบวกไม่ทำร้ายใคร ฝึกอย่างไรเล่า ฝึกที่เราอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันค่ะ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญและแนะนำอานาปานสติ รู้อยู่กับลมหายใจ กลับมารู้อยู่กับลมหายใจ เป็นวิธีหนึ่งเป็นต้นนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม คือการเจริญความรู้สึกตัวสัมมาสติ เมื่อใดที่เรามีความรู้สึกตัว เมื่อนั้นเรากำลังมีสติที่ถูกตรงค่ะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่ตระหนักรู้ในทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำ ทุกคำที่พูด การคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องที่มาของความทุกข์ พยายามลดและตัดไป รู้ตัวแล้วตัดตก รู้ตัวแล้วตัดตก ทุกสิ่งที่มากระทบ อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง รู้อยู่เพียงปัจจุบัน รู้อยู่กับการทำอะไรต่างๆ ร่างกายของเรา จิตใจของเรา เพียงแค่รู้ เพียงแค่รู้ อุบายกรรมฐานที่พระอาจารย์ให้ทุกวัน นั่งสบาย หายใจสบายสบาย เฝ้าดูสบายสบาย รู้สบายสบาย ความรู้สึกตัวนั่นแหละคือมัชฌิมาปฏิปทา นิพพานังปรมังสุขังนะคะ เรามาฝึกตนฝึกจิต เพื่อให้ได้พบกับภาวะของนิพพานสงบเย็น ทีละนิดทีละนิด เป็นนิพพานระหว่างวันไปด้วยกัน สั่งสมไปด้วยความเพียรค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ